เป้าหมายสูงสุดในชีวิตเรานั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องรถเรื่องบ้าน แต่อาจจะเป็นการรวมผลไม้ ให้กลายเป็นแตงโม ยินดีต้อนรับสู่เกมแตงโมอยู่ไหนนะฮะ จนป่านนี้ผมยังรวมไม่ได้แตงโมเลย สูงสุดคือเมลอนส้มลูกนี้กับลูกนี้รวมกับแอปเปิลฮะสาลี่มาสตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่เป็นองุ่นฮะรวมนี่เห็นไหม นี่คือแบบค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็ส้มจะไปรวมกับส้มอีก อ่ะช่วยช่วยช่วยผลักไป กลายเป็นแอปเปิลทีนี้ก็รอรวมแอปเปิลให้กลายเป็นสาลี่ โดนผลักโอเคครับลูกท้อมา <laughs> ลูกท้อสีหน้าเขาไม่ท้อนะแต่คนเล่นท้อ แต่ไม่เป็นไรครับ ความตั้งใจความพยายาม จะนำพาไปสู่ความสำเร็จผมปิดสตรอเบอรี่ทำไมเนี่ย มี2อันพอดีเลยโอ้ คือเนี่ยมัน bug เนี่ยขวามือคือมันไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าบางทีคือเราอยู่ริมๆเราไม่ได้อยากไปด้านนู้น เนี่ยเห็นไหมมัน warp แล้วโดน warp แล้วก็ไปกดวางพอดีเป็นบ่อยมาก สาลี่ สับปะรดมาแล้ว อันนี้ผลักไปผลักไป รวมซะมาแล้วครับลูกท้อ รอบนี้ดีมากรอบนี้ดีมากบอกเลย สาลี่ถ้าเกิดเอานี้ลงไป นั่นแหละ เมลอนมาแล้ว <laughs> โอเค 1,600 ก็เยอะอยู่นะ เอาละฮะปัญหาตอนนี้คือ สับปะรด อยู่คนละข้าง เราจะเอาตรงกลางออกด้วยการรวมให้กลายเป็นอันอื่นมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันจะไปยิ่งขวางมากกว่าเดิม เราต้องทำยังไง แอปเปิลลงไปจะดีมากไม่มีที่วางแล้วฮะ ยังไงก็ขวางอยู่ดีแต่องุ่นกำลังมาถ้าอย่างนั้นเรากดปุ๊บองุ่นมาปั๊บ <laughs> ลงมาเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนี่ผ่านไปแล้วเนี่ย โอ้โห ดูเชอร์รี่เด้งขึ้นไปข้างบนเหมือนเมื่อวานเลย โอเคส้มกับส้มกับแอปเปิลสาลี่ลูกท้อพอดีฟึบ นี่เป็นไง เข้าแผนเข้าแผน ต่อไปคือทำลูกท้อลูกนี้ให้กลายเป็นอีกหนึ่งเมลอนให้ได้ ถ้าแอปเปิลลูกข้างล่างรวมกันได้มันก็จะ มันได้เป็นอะไรนะ มันได้เป็นสาลี่ใช่ไหมก็ยังรวมกันอะไรไม่ได้อยู่ดี จบแล้วฮะ Game over GG รอบนี้ได้เยอะที่สุด 2,000 เอาละ กลับมาสู่ช่วงเมลอนมาแล้วนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการเล่นต่อ ถ้าผลไม้อยู่ใกล้ๆกันผลเหมือนกันมันจะดีมาก ผมปล่อยเขาขยับก่อน ขยับให้เต็มที่ก่อนอะฮะ แผนการของเรา <laughs> แผนการของเราคือไม่มีแผนการคือทำด้านนี้ให้กลายเป็นเมลอนอีกลูกหนึ่ง มีอยู่แค่นั้นแหละเพราะว่าที่วางมันมีน้อยอ่ะ จะทำไงได้ข้างล่างก็ รวนหมดแล้วนะฮะข้างล่าง ส้มกับส้มจริงๆส้มวางตรงนี้ก่อนแล้วก็อันนี้รวมกับอันนี้ นะฮะ แล้วก็ เชอร์รี่ อ่ะฮะองุ่นกับองุ่นก็เป็นส้มอ๋อไม่ใช่เป็นอันนี้ก่อนแล้วก็ ส้มกับส้มตรงนี้โอเคแล้วก็องุ่น โอเคแล้วก็แอปเปิล ลงไปสิแอปเปิล แอปเปิลลงไปสิ ทำไงแอปเปิลถึงจะลงไป เรากระเทาะปะ เออฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ ลงมาแล้วลงมาแล้วต้องทำส้มลูกนี้ให้กลายเป็นสาลี่อีกลูกหนึ่งให้ได้ ส้มเป็นแตงโมเอ้แอปเปิล อ้อโห สาลี่กับสาลี่ <laughs> กิ้งไปด้านขวาสิลูก สาลี่ลูกฮะนั่นแหละแล้วก็ลูกท้อ อันนี้ปุ๊บ <laughs> นี่คือความใกล้เคียงที่สุดในชีวิตที่เคยมีมา แต่พื้นที่ข้างล่างมันใช้ไปเยอะมากเลยอะรอให้เขาขยับก่อน ผมต้องการสับปะรดอีกลูกหนึ่ง สับปะรดสุดท้าย สับปะรดอีกลูกหนึ่ง เราต้องการสับปะรดอีกลูกหนึ่งถ้าเราจะรวมสาลี่ ไม่ได้ไม่ได้ยังไงมันก็กิ้งมาอยู่ดี เป็นอะไรที่ลุ้นมากฮะตอนนี้ โอเคข้างล่างรวมข้างล่างรวมข้างล่างรวม เอ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล โอ้ยไม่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  ทำยังไงแอปเปิลถึงจะมารวมได้ข้างล่าง อ่าฮะ ส้มกับส้มส้มรวมตรงนี้ โอเคแล้วก็ส้ม มันขวางอ่ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ กิ้งมาเหอะกิ้ง กิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป กิ้งไป ไปด้านขวาไปด้านขวา ส่งแอปเปิลไปส่งแอปเปิลไป โอ้สาลี่ สาลี่ ถ้ามาด้านซ้ายได้จะดีมากเลยนาย เอาส้มลงตรงนี้ก่อน ถ้าผมเอาองุ่นวางตรงนี้ก็จะเป็นการขวางทางแต่ว่า เราจะผลักเข้ามาได้หรือเปล่าล่ะ คิดว่าผลักได้ไหมฮะ ไม่น่าจะได้อย่างนั้นรวมไปเลย อ่ะฮะเป็นส้มกับส้ม แต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าส้มลูกนี้ เขากำลังขยับอยู่ กำลังขยับอยู่ ไม่ยอมเด้งไป เกือบเกือบเกือบ มัน <laughs> เบียดเสียดมาก ยังไงดียังไงดี สาลี่ขยับขึ้นมาครับอยู่ๆก็ขยับข้างล่างอยู่ๆก็ขยับข้างล่างอยู่ๆก็ขยับ <laughs> ทำไมมันลุ้นอย่างนี้ ทำยังไงสาลี่ถึงจะมา ต้องใช้ลูกเล็กต้องใช้ลูกเล็กใช้ลูกใหญ่ไม่ได้ อย่างนั้นองุ่นวางริมที่สุด ริมที่สุด นี่แหละนี่แหละคือหนทางสุดท้ายที่จะพา สาลี่ มาด้านขวาได้ไหมอ่ะ ถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะก็ไม่ได้สตรอเบอรี่เบียดลงไปหน่อยเบียดลงไปนิดนึงถ้าสาลี่รวมกับสาลี่ได้ก็จะเป็นลูกท้อใช่ไหมฮะ นี่จะพึ่งลูกท้อนะ ลูกท้อแล้วต้องไปสับปะรดโอกาสสุดท้ายโอกาสเดียวตอนนี้ คือให้สตรอเบอรี่รวมกันแล้วก็กลายเป็น องุ่นใช่ไหม มันจะขยายตัวพอที่จะผลักได้หรือเปล่า1 2รอให้แบบหัวทิ่มตรงกลางก่อน3ไม่ขยับอะไรทั้งนั้น <sighs> เหนื่อย ส้มส้มส้มกิ้งมาโอ้ยขวางอีก ส้มกับส้มก็จะกลายเป็นแอปเปิลถ้าเราเอาส้มวางตรงนี้ เอามา อีกนิดเดียวสาลี่เอ๋ย สาลี่เอ๋ย จงขยับไปด้านขวาแอปเปิลขึ้นมาหน่อยได้ไหม แอปเปิลกับแอปเปิล <laughs> องุ่นกับองุ่น อ่ะอันนี้รวมปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ทุกคนครับทุกคนครับนี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอย เย้ ผมรู้สึกโล่งใจยังไงก็ไม่รู้ฮะผมรู้สึกโล่งใจมากเลยตอนนี้ โล่งใจดีใจอย่างบอกไม่ถูก ทุกอย่างมัน perfect มากรอบนี้ มันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือแตงโมลูกแรกในชีวิตที่ผมรวมได้นะฮะ <laughs> รู้สึกภาคภูมิใจ มันต้องมีจังหวะในการรอให้เขาหมุนตัวเผื่อมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่ารีบวางเยอะ พอเราทำได้เราก็พูดได้ <laughs> แต่ตอนยังไม่ได้คืออะไรก็ไม่เป็นใจไปหมด เรื่องแต้มคือเขาทำกี่แต้มนะ 3,000 แต้มใช่ไหม จะได้แตงโมอีกลูกไหมเนี่ยแตงโมรวมกับแตงโมจะเป็นอะไรฮะ มันสูงสุดแล้วนะแตงโม เฮ้ยน่าสนน่าสน โอ้โหข้างล่างข้างล่างครับรวมกันแบบ อัตโนมัติอ่ะคือแบบทุกอย่างเป็นใจหมดเลย อะไรมันจะขนาดนั้นเหลือแตงโมเอ้ยเหลือแอปเปิล2ลูก โอ้เรียกว่ารอบนี้ดีมากๆฮะ โอเคอันนี้กับอันนี้ อันนี้ก่อน 3,000 แต้มไปเลยไหม <laughs> อ่ะจะเต็มแล้ว 2,800 ก็โอเคฮะ 2,800 แต้ม อันนี้กับอันนี้ เต็มแล้วเต็มแล้วไม่มีที่แล้วฮะ ล้นแล้วครับ อันนี้กับอันนี้ได้อยู่ รวมได้ไหม โอ้โหโอ้โหเฮ้ยสับปะรดกับสับปะรดเกือบจะได้เมลอนอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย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  มันจะ3โอ๊ยวางผิดมันจะ 3,000 แต้มแล้วนะ อันนี้ตรงนี้ ไม่ โอ้โหเกือบ 3,000 แต้มฮะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ 3,016 แต้ม อ่าฮะ องุ่นองุ่น โอ้โหที่ไม่พอแล้วเนี่ย ส้มกับส้ม แอปเปิลกิ้งไปไหม ไม่กิ้งไปโอ้โหตันแล้วครับสุดท้ายแล้ว 3,060 แต้มฮะ 3,060 แต้ม <laughs> อ่ะสุดท้ายลงไปนะ1 2เย้ ขอบคุณทุกคนฮะนี่คือแตงโมลูกแรกของผมนะครับกับ 3,000 แต้มสุดยอดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ